สวัสดีครับทุกคนเราก็จะมารีวิวขนมกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ครับผม เอาว่าก็จะมีช็อกโกแลต ก็จะมีขนม มีช็อกโกแลต ก็จะมีขนม วงกลมมาดิลาครับผม
เราจะเริ่มแกะจากตัวไหนก่อน
นี่เพื่อนๆยังไม่เคยเห็นนะครับผม มา
แกะเลย
เพื่อนยังไม่เคยเห็นรสนี้ครับผม นี่ โอ้ มา มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เพื่อนๆเราจะแกะกันดูดีกว่า ว่ามันจะกินยังไงใช่ไหม
อาจะอร่อยหรือเปล่าข้างในเป็นรูปยังไงบอกเพื่อน
มีครับผม แต่ว่ากินเยอะๆให้ดูเลยครับ นี่มันจะกินเยอะๆให้ดู มีแล้วกี่บาท มียักษ์กี่บาทแม่
แม่ไม่ได้ดูราคาตอนซื้ออะ
กี่บาทแม่
ไม่รู้จำไม่ได้
โอ้โห90 บาทหรือเปล่า
อร่อยไหมบอกเพื่อนหน่อย
อร่อย
อร่อยนะคะอั่งเปาบอกว่าขนมยี่ห้อนี้นะคะ
ครับ
นะคะ อร่อย
ไปซื้อหาซื้อที่อื่นได้เลยนะครับ
อั่งเปาไปซื้อที่ไหนมา
อาเซนทรัล
เซ็นทรัล
มา มา เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆมันจะซื้อหมาให้ดูเพื่อนๆเลยครับผมแม่บอกเลยสิ
อะไรนะ
มันจะซื้อเอามันซื้อหมาให้ดูเลยครับผม
เดี๋ยวจะซื้อหมามาให้เพื่อนดูนะคะเด็กๆอ่ะพอยังคลิปนี้
โอ้โห เออ โอ้
นี่ขนมยี่ห้อต่อไปโอเคช็อกโกแลตมาแกะกันเลย เรามาดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า โอ้ย แม่อ่ะโหช็อกโกแลตอันใหญ่มากเลยเด็กๆแน่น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  อ่ะอั่งเปา
อยากกินเด้ง
อ่ะไป ลุย
อร่อย
อร่อยเหรอ
รสชาติเหมือนเบคอนอ่ะ เบคอนช็อกโกแลต เออเหมือนเบคอนมากอ่ะ
รสชาติเหมือนอะไรนะ
เบคอนช็อกโกแลต
มันเป็นยังไงเบคอนช็อกโกแลต
เนี่ยมัน
เหรอช็อกโกแลตเข้มข้นอย่างเงี้ยเหรอ อืม อั่งเปาบอกว่าอร่อยมากนะคะเด็กๆก็ลองไปหาซื้อกินดูนะคะยี่ห้อนี้นะคะ
เอา
อ่า
ลองกินดู
เดี๋ยวคุณแม่จะลองชิมดูนะเด็กๆว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าว่าอร่อยไหมเอาทำไมไม่ออกมาสักที
แล้วมัน
โอ้ยชิ้นใหญ่มาก อือหือ
กินด้วยเหรอเป็นร้านเหมือนเบคอนเหรอ
กินด้วย
มาหาครับวันนี้ที่จะมีขนมครับผม
อืม
มาหาโค้กมาครับผม
ก็เอาโค้กมารีวิวนะคะเด็กๆ
รสชาติแบบเค็มๆมากเลยนะ
ไปลองเหรอ
รสชาติแบบต้องใช้เด็กกินไม่ได้ครับผมต้องใช้ผู้ใหญ่กินครับผม
เอาไปจะลองกินให้เพื่อนๆดูเหรอ
ไว้ต้องใช้วัยรุ่นก็ได้แล้วก็ใช้ผู้ใหญ่ก็ได้ เด็กกินไม่ได้ครับผม
เด็กกินไม่ได้นะคะเด็ก
มันจะติดรสชาติ
ๆ
มันจะร่างกายเด็กมันจะติดรสชาติเลยโอ๊ย เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย บอกแล้วเบาเขย่ามาเอาลองชิมให้เพื่อนๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงไปฉี่ก่อน
เอาสำหรับคลิปนี้อั่งเปาต้องทำความสะอาดโต๊ะแล้วนะคะเด็กๆเอาจบกันแค่นี้บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนหน่อย
บ๊ายบายอันนี้เดี๋ยวอันนี้รีวิวแล้ว